สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะที่โครงการ Mountain แปด นะคะอาตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่แปลงที่ดินเลยนะคะ ตรงนี้พิกัดนะคะอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้วันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราก็จะถือโอกาสมาอัปเดตแปลงให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจากที่ เดือนที่แล้วนะคะก็มีการวางจองสิทธิ์ไปสองแปลงนะคะ ตรงนี้นะคะโครงการนี้มีทั้งหมดหกแปลงซึ่งตอนนี้นะคะยังว่างอยู่เพียงแค่สี่แปลงเท่านั้นนะคะก็คือแปลง A แปลง B แปลง C เอ้ยแปลง A แปลง B นะคะซึ่งแปลง A เนี่ยจะมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือ สองร้อยสี่สิบจุดสอง ตารางวานะคะแล้วก็ถัดมาจะเป็นแปลง B แปลง C นี่จองไปแล้วนะคะแล้วก็แปลง D แปลง D นะคะพื้นที่สองร้อยตารางวานะคะราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทตรงนี้นะคะเป็นในในในส่วนตัวนะคะชอบแปลง D นะคะเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนว่าแปลงนี้นะคะเห็นเขาสองด้านนะคะแล้วก็แปลง C ก็เอ้ยแปลง E นะคะแปลง E ก็จองไปแล้วเป็นแปลงเล็กสุดเนาะแล้วก็แปลง F นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะโครงการนี้นะคะเพราะว่าโครงการนี้นะคะเข้ามาจากถนนหลักเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะคะก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะที่เบอร์ศูนย์แปดศูนย์นะคะหกหนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์หกนะคะก็โครงการนี้ก็ยังย้ำอีกทีนึงนะคะว่าขอสินเชื่อได้เหมือนกันนะคะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องการขอสินเชื่อต่างๆนะคะทักมาสอบถามกันก่อนได้ค่ะสวัสดีค่ะ